ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณมากที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ข้อมูล มาเป็นแนวทาง คลิปนี้ แนวทางนี้ ก็เป็นแนวทาง สิบหก ตุลาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับบน ทุลักนะท่าน ฝากมาดับ ดับเจ็ดตัวเดียวนะเจ้านี้ ดับบน ก็คือดับร้อยสิบหน่วยนั่นเอง ก็ขอขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางสิบบนคู่คี่ ฝากมาสี่หกแปดศูนย์สอง สี่หกแปดศูนย์สอง ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วแปดศูนย์สองสี่หก มาต่อการเจ้านี้ครับ หลักหน่วย เจ้านี้ก็ฝากมาสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสรุปแล้วผ่าน ต่อไปเจ้านี้ คู่ตดโบนนะอดีตที่แล้วก็ผ่านสองศูนย์ศูนย์สอง อดีตก่อนอดีต เก่าก็ผ่านนะท่านนะแปดหนึ่งสองก็ผ่านแล้วทำไมนี่ก็ฝากมาสามสี่ ห้าสี่เจ็ดสี่สามหกห้าหกเจ็ดหก สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ครับ แนวทาง ชุดสามตัวนะท่าน ฝากมาแนวทางหลักร้อยนะ หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่ เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด มาต่อกันเจ้านี้ครับนะเฮียถนอม ฝากมาสี่สามหก สี่สามสามหกสี่สองหก สี่สองสองหกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์หก ก็เป็นแนวทาง ของเฮียถนอมต่อไปครับใบนี้ อ.น็อตตี้ฝากมา สี่แปด แปดเก้าสี่หก และก็สี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้าแปดสี่หกแปด ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ เจ้าอาโกกับ Chalada สองเจ้านี้รวมชุดบนกันล่างหกเจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด ฝากมาสี่ชุดนะสี่ชุด เป็นแนวทาง คู่สองตัว ต่อไปเจ้านี้ คนเพชร สิบบน ฝากมาห้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วห้าเจ็ดเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าเจ็ดเก้าศูนย์ ต่อไปเจ้านี้ เจ้านี้ฝากมาชุดสองตัวห้าสี่ หกสี่เจ็ดสี่ ห้าหกหกเจ็ด เจ็ดเจ็ด ชอบห้าสี่เจ็ดเจ็ด ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบนชนสองฝั่ง ฝั่งซ้ายชนเจ็ด ฝั่งขวาชนหนึ่ง จับชุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะท่าน ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ฝากมา แนวทางครบบนล่าง สองสี่สองหกสองแปดสองเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ด หกแปดเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์ห้าศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปดสองห้า สองแปดห้าแปด ก็ขอบคุณอย่างมากเลยต่อไปครับเจ้านี้ปูลิน ฝากมา แนวทางหน่วยบนคู่คี่นะฝากมา หกสองสี่แปด หกสองสี่แปด ฝากมา สี่ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ผ่าน ต่อไปเจ้านี้ดับล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาดับสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ตัวดับล่างนะฝากมา ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ถ้าผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ต่อไปครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางของสิบเก้านะฝากมา ฝากมาแนวทาง สองตัวบลสองตัวบนล่าง ใบนี้ก็คืออดีตเก่านะ สรุปแล้วผ่านบนนะท่าน ศูนย์สองสองศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา จับคู่นะจับคู่ศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะ ห้าแปดห้าเก้า ศูนย์แปดศูนย์เก้า ห้าแปดห้าเก้านะท่านก็ขอบคุณมากนะ สำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆเลยขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยครับนะ ขอบคุณมากต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางคู่ ตรงนะร้อยสิบ เจ้าโคเมืองและก็เจ้าสาครและก็เจ้ากัปตันนะท่านสามเจ้านี้รวม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปดนะ ฝากมาห้าคู่ หลักสิบก็ศูนย์ สอง สี่ หก แปดหลักร้อยแปด ต่อไปเจ้านี้เลยแนวทางสิบบนนะ อดีตที่แล้วก็ ก็ผ่านโซนนะท่านสี่หกแปดศูนย์ก็ผ่านโซน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาที่สี่ตัว เจ็ดเก้าหนึ่งสาม เจ็ดเก้าหนึ่งสาม ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย